ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง จะพามาดูแมคโครครับ โกเบโก้ครับ เอช เค สองร้อยรุ่นห้ามักไฟซุปเปอร์ครับ นานๆลงคลิปครับพี่น้องครับ พาดูมักไฟซุปเปอร์แล้วคันนี้ยอดครับ โอ้ครับดูครับ ไฟยังกระพริบเลยครับ เครื่องเสียงมีครับคันนี้แอร์เย็นครับ ดูใกล้ๆเลยครับพี่น้อง ดูครับพี่น้องครับ นานๆเจอกันครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยครับ เจอมักไฟครับซุปเปอร์ครับ ก่อนรุ่นนี้โคตรคนนิยมเยอะเลยครับ สวยครับ โอ้โคตรเร็วเลยครับ มักไฟซุปเปอร์วันนี้ครับ รุ่นห้าครับ เครื่องยนต์หกสูบครับ เครื่องมิตซูบิชิหกสูบ เทอร์โบครับ ดูครับ ไฟยังมีแสงครับไฟยังมีแสง เร็วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วครับพี่น้องครับตามไปดูครับพี่น้อง ไม่มาไม่ได้ครับคาราคาซังครับ รถคันนี้มาปักหลักอยู่ที่หนองกรุงสวรรค์ครับรถมาจากชัยภูมิครับ โอ้ไม่ใช่ชัยภูมิโคราช ดูกันไปเรื่อยครับคลิปนี้ครับ กับโกเบโก้ เอส เค สองร้อย ซุปเปอร์มักไฟ มักไฟซุปเปอร์ แรงครับสมัยก่อนนี่สุดยอดเลยครับ ท่อแต่งด้วย สมัยก่อนขับรุ่นนี้โคตรเท่เลยครับพี่น้อง นะครับ ดูกันไปยาวๆครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่ามีหนูดีวะ ดูครับนานๆจะได้เจอกันแบบนี้ครับ โกเบโก้ เอช เค สองร้อยซุปเปอร์ รุ่นห้า ยอดเลยครับ โอ้เร็วครับเร็วครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เครื่องเสียงดังดียิบหายเอารถคันนี้ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้จบแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝาก ติดตามช่อง ไพฑูรย์ คนรักแม็กโครด้วยนะครับสวัสดีครับ